อ้าวมั่วนะมั่วนะ โอ้โหมั่วนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจิงฟรีนะครับจิงกระจาย damage จิงกระจาย damage เครื่องติดเครื่องติด แฟดขึ้นไปเน้นลัดเน้นลัดน้อง เฮ้ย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  BKT 100เหรอเฮ้ยเฮ้ยแฟดหลบด้วยโอ้ย เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยเกือบโชว์นะอุ้ย ผู้สนับสนุนใจดีของน้องเลยอีจัง ปิ๊งปิ๊ง คลิปนี้สนับสนุนโดย Codashop บริการเติมเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดในประเทศไทย เติมปุ๊บ เข้าเกมปั๊บ ของจริง ใช้แค่ username ไม่ต้องใช้ password มีเกมดังต่างๆให้เลือกมากมาย พิเศษสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยจ่ายด้วย K Plus มาก่อน รับ Codacash ฟรี 50 บาท เมื่อเติมเกมอะไรก็ได้ที่ Codashop 200 บาทขึ้นไป และชำระด้วย K Plus ยังไงก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่อง Lloyd Style ไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเติมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Lloyd Style นะครับ มันชื่อว่า G5 เหรอ เขียนว่า G5 เหรอ เกมนี้แม่งไม่สูสีว่ะ ไม่รู้จะดูทำไม มันคือนี่ปะนี่ไง นี่ไง นี่ดูตั้งแต่ดราฟเกมนี้ที่ทุกคนแบบชอบพูดถึงในไลฟ์ พูดถึงในไลฟ์แบบเยอะมาก เฮ้ย หน้าผมเปลี่ยนอยู่ ไอ้มอสคุยละ เกมนี้มันโดนเราแน่พวก ดูอีกทีมเลยอีกทีมแม่งหน้าตาบึ้งตึงอะแต่ทีมที่แบบได้ยิ้มแย้มอะ ทีมที่ชนะแม่งทำตึงจังเลย มาดิ first pick ลูลูเข้าให้ เฟล็กตอนนั้นเฟล็กลูลูบนกับกลาง อีกฝ่ายถึงกับงง เฮ้ยแม่ง first pick ลูลูอ่ะมีทีเด็ดเลยวะ ทำไมถึง first pick ลูลูวะตอนนั้น จำไม่ได้เลยวะ อ๋อผมจำได้ละคือไอเกมเนี้ยเราคุยกันไว้ว่าผมจะเล่นจิงเว้ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมเล่นจิงในเซิร์ฟเกาหลีอะ แบบ win rate สูงไง 70% อะไรเงี้ย ตอนนั้นแข่งที่ไหนอันนี้ปารีสครับยังไม่ใช่เยอรมันนะเยอรมันอีกรายการหนึ่ง เฮ้ยผมดมอะไรอะ อุ้ย ทำไมมือผมเหมือนกุมอะไรวะนะกุมอะไรแล้วเอามาดมด้วยตะกี้ ผมกุมอะไรวะลองดู มือผมกุมอะไรแล้วมาดมเอามาดมมางงเลย Echo Top Echo Top ดูเลนล่างหน่อยดิ อย่าบอกนะผมโดนอ่ะเฮ้ยแล้วยืนทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมทำอย่างนั้นนะคุณดู เสียแฟดดีอย่างเงี้ย เอา เฮ้ยไม่ผมทำอย่างนั้นนะ เอาดิยิงสวนนี่เฮ้ย มันเล่นเฮ้ยผมยืนทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เล่นเป็นปะวะ AD อะ อะไรนี่จำไม่ได้เลยเนี่ย นี่เกือบชนะจริงเหรอเกมเนี้ย ตั้งแต่เวล1ก็แบบพาแล้วนะ สวนด้วย แฟดสั้นด้วยนะตะกี้แฟดสั้นด้วย ดีนะอีกฝ่ายไม่ใส่เต็ม ถ้าปรากฏอีกไนท์ใส่เต็มมันตายนะอีกทีมเนี่ย ยืนตอบแชทสาว เฮ้ย ถ้าตะกี้ใส่เต็มผมตายนะ เล่นเป็นปะวะอีกทีมอะ ไอ้นี่สลับเล่นหนี กลัวกลัว มันกลัวเว้ย มันกลัวจริง แค่สลับเลนตามก็เสีย creep แล้ว2ตัว ตอนนี้ผมบอกก่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน อย่าไปสู้ เสีย spell ไปละ เคเลิฟตอนนั้นนี่ผมจำได้เลยว่ามันเป็นป่าที่แก๊งคมมาก ตายดิอย่างเงี้ย โอ้โหเพิ่งบอกเองว่าแก๊งคมมาก แม่งชนอากาศโชว์ผมอีกก็ บอกแก๊งคมมากแม่งพุ่งกลางอากาศโชว์อีก เซ็งเลย อุตส่าห์จะยกเครดิตให้อีกฝ่าย จะได้แบบเหมือนเจอโหดหน่อย ถ้าผมย้อนเวลาจากตอนนี้ไปตอนนั้นน่ะไหวป่าวะคนดู แบบย้อนไป5คนอะ เอาฝีมืออนาคตไปสู้อะไหวป่าวะเละกว่าเดิม <laughs> เฮ้ยหลบหลบผิวอยู่นะ ยอมหลบไม่เอารถด้วย โอ้อะไรวะเนี่ยผม เอารถดิเฮ้ย ADC ไม่เอารถ เคเลิฟเคเลิฟ ทำไรน้อง กดตะเกียงล้อหลอกล้อหลอก แฟดช้าไปนิดนึง โอ้โหแก๊งอะมันเล่นลุมอะ ADC ก็แหลมเหลือเกิน เอาพอมั่วนะมั่วนะ อย่างนี้มั่วนะ พุ่งเข้าแบบนี้ G4 ใส่เต็มเปล่า เฟเขาให้ เฟฟังแก้ไปฮุกโอ้โหเกือบโดน ไอ้นี่
Really nicely done. Really nicely done. Flash loss for that one. Moby Boots first item as well to roam into that lane right away.
อ้าวโดนแฟดเข้าไป skill 1 3ตีจึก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 ผีเสื้ออุ้ยล็อกหลบด้วย เฮีย ตึงเกิน solo queue ด้วยเหรอ ดู ADC ดูจริงดูจริง แต่ล้าคลิปแต่ละตัวยังลำบาก ล้าแต่ละตัวเหงื่อยังตก แม่งยกโลกันไอ้นี่ด้วยเหรอการล้าคลิปด้วยเหรอ ไอ้นี่มันตึงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอเหมยโกะ อุ้ยแฟดใส่เลยเหรอ เหมยโกะ เอาดิเอาดิเอาดิเล่นมั่วเล่นมั่วเหมยโกะเหมยโกะเหมยโกะโอ้ยโดนระเบิด4-5ตัว4ตัวยิง ใส่หน่อยมอส ดึงมา โอ้โหรอโอ้ยรอเฟตอนนี้ด้วย โอ้โหตอนกำลังจะบอดี้สแลม อย่าสู้อย่าสู้โดนล็อก กลางอากาศ แล้วยังไง Amazing J ดาเลียนมา ตีตีดึง เรียบร้อยเล่นมั่ว มั่วทรงมั่วทรง มัวทรงไง เจอ BKT ไป ดูหน้าม้าที่ผมจ้างมา อันนี้คือเด็กผมหมดเลยนะ ด้านซ้ายอะเด็กผมเต็มเลยเห็นปะ คนละ400อย่าบอกนะดึงอะ อาเจยอาเจยวางแถบต่อเรียบร้อย เรียบร้อย ไล่ยิงไล่ยิง ไล่ยิงโอ้โหเกมนำขนาดนี้แพ้ได้ยังไง โหตบมือนี่อันนี้ใช่ไหมที่หมายถึงว่าชูรูป ชูป้ายน้อง อะไรอ่ะเขาชูป้ายว่าอะไรแป๊บนึงนะคนดู อะไรอ่ะ อีอีเหรอ เขาชูป้ายว่าอีอีเหรอ ชูป้ายอีอีไปที ไอ้นี่เปิดมังกร อยากตายไงเปิดมังกร อ้าวมั่วนะมั่วนะ โอ้โหมั่วนะอย่างเงี้ยจิงฟรีนะครับจิงกระจาย damage จิงกระจาย damage เครื่องติดเครื่องติด แฟดขึ้นไปเน้นลัดเน้นลัดน้อง เน้นลัดยิงไว้ก่อน ใครใกล้ตายยิงไว้ก่อนใครใกล้ตายยิงไว้ก่อน เน้นลัด โหยิงดักแฟดด้วยเอ้ยสมัยนั้นผมยิงดักแฟดแล้ว ใช่ได้ ไอ้ภูมิตอนนี้จะจำได้ไปดักดัก
Knows that there's a ward there. He only moves
ไปดักไปดัก
get a reaction here. Level 7x playing with
เห็นหมดเลย เอโค
This may be big.
โอ้เรียบร้อย position ไม่ไปเคลียร์กลางวะ BKT ลอย เอาดิ ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีถอยมาน้อง ไหลไหลไหลสปอร์ตไหลสปอร์ตถอยเลยน้อง โอ้ยลมก็ยังโดน โอ้แพ้แบบฮาจัดเลยเหรอ ไอ้นี่ตบมือเลย จริงๆไง007X เปิดดีตลอด แต่เกมมันตึงไงตอนเนี้ย เอาดิเอาดิเอาดิได้อยู่นะได้อยู่นะ แฟดลบแฟดลบแฟดลบยังไง ยังไง ยังไง ยังไงเอา เฮ้ย เอาแพ้ได้ไงอะ เฮ้ยผมว่าอีกทีมันก็มั่วอยู่นะตะเกีย
Bunch of kills that give away the map control. Here's the fourth kill, and it's all just for a
โอ้โห
I'm incredibly flabbergasted with
ตายหมดทีมเลย ถ้าตอนนั้นเอาโรนัลโดลงก็ชนะนะเอาแล้ววอลล์ไปอยู่บนน่ะเฮ้ยมังกรเกิด
Soak up damage and putting EDG in
ดูแล้วเศร้า
It takes 4 seconds to get there.
จะเศร้าทำไมครับคนดู
Have communication on where your access point is going to be in these fights.
คือตอนนี้เงินเดือน
Move them. So this is probably
หมื่นเจอเงินเดือนล้านนะ
error in terms of where do I actually
เศร้าทำไม เขามาเจอพวกผมได้ยังไงดีกว่า ผมจำได้อะจำได้ดีเลยก็คือแต่ละคนที่เดินมาแบบ มาดเสีย
In these fights.
ทำไมไม่ออกคาเคนถ้าออกคาเคนนี่จีๆแล้วนะ เอาดิเอายิงฟรีนะยิงฟรีสปอร์ตนะยิงฟรีสปอร์ตนะบาซูก้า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 นะยิงไปดิน้องโอ้ยโดนล้ม โอ้ยแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี ไอ้บอมแม่งแบบว่ารับ damage 8 stack รัวๆ ไอตอนนั้นน่ะพวกเขามาถึงเขารู้จักแบรนด์เนมกันแล้วนะ พวกเนี้ย แต่ผมใส่รองเท้า 3,000 ยังรู้สึกว่าแพงอะ ทำไมพี่ถึงลาวงการ LPC ล่ะครับ โอ้ยออกเถอะครับน้อง ออกช้าไปด้วย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไปโบกกระโหลกตัวเองสักทีนะฮะ หน้าไป RV น้อง โหนี่ผมยิงตั้งนานติดวอลอยู่เนี่ยนี่ผมไม่รู้ตัวเลยเฮ้ยผมยิงโอ้ยติดวอลอยู่
And then he walks into the
เชี่ยผมก็ว่า damage แม่งไม่ออก
Zeke's didn't really got
ติดวอล
Work, but
Wants to be augmenting Lloyd, wants to be adding picks to that damage, wants to make Warlock the most gigantic.
เอาดิเอาดิวางแท็บ เฮ้ยยิงติดวอลน้อง ไปเอา RV นี่เสียดายแล้ว ไอเนสเสียดายกว่าผมอีกนะ ไอเนสบอกเจอหน้าผมนี่มันบอกทุกครั้งเลยว่าทำไมไม่มา RV เพื่อน ตอนนั้นแม่งมันคนดู เฮ้ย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  BT 100เหรอเฮ้ยเฮ้ยแฟดหลบด้วยเฮ้ย เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยเกือบโชว์นะเฮ้ย เฮ้ย BT ลอยนะ BT ลอยนะตะเกีย เฮ้ยดูอีกรอบดิ นี่ช็อตตัวเองโหดโชว์หน่อย นี่ถ้าได้ยิงนะถ้าไม่ติดวอล ก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็จะเป็นภาพนี้แหละ ดูใครดูใครหลบหลบหลบ e fat หลบหลบหลบหมด หลบหมด แต่ไม่พอ damage ไม่พอ damage ไม่พอน้อง พี่ไป RV หมดเลยนะไม่มีใครให้ดู LL เป็นข้อคิดในชีวิตเลยนะครับ
Again here. Clearlove gets engaged on. Want to keep your eyes on later
ผมพิสูจน์ให้คนดูทุกคนดูแล้วว่า ใจรักแพ้เงินตรา
Ends up dropping in the end. And Lloyd, I think He wastes his ulti here. One auto attack would have done the same.
จริงๆการเป็นนักแข่งนะครับ การเป็นนักแข่งเนี่ย ถ้าให้ดีที่สุดนะฮะอย่างแรกเลยที่เราต้องคิดคือ เงินครับ <laughs> โอ้โหแม่งโยนอันติทีเดียวตาย ผมสู้ไม่ได้เลย โหแต่เกมสมัยนั้นแม่งนานเนาะ แม่งลากไป36นาทีอ่ะคนดู โคตรนานอ่ะ โอ้แต่สมัยนั้นผมรู้สึกว่าดูแล้วไม่แบบไม่ง่วงเลยเว้ย คือถ้ามาเป็นสมัยเนี้ยผมบอกได้เลยว่าปิดอย่างเร็วอ่ะ ผมบอกเลยผมปิดอย่างเร็วเลย เกม30นาทีอ่ะ
Played fantastically. The fact that Deft was positioning himself outside of any opportunity to get hooked that fight was untouched, and EDG, they're just going to face tank these turrets. Warlock tries to get in amongst it, dribbling towards the enemy team, apprehending a couple of
แม่งนานจริงเนาะ โอ้ย EDG เนี่ยสิ่งที่ผมได้กับ EDG ลมหายใจเหมยโกทีนึง แบบเฮ้ยเหนื่อยว่ะเกมที่แม่งตึงว่ะเนี่ย คือสิ่งที่ผมได้กับ EDG เชี่ย